ทำอะไรกันอยู่
Toxic toxic นะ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 เหนียว toxic toxic อันนี้เราจะไปกินกาแฟแล้วก็จะไปกินร้านชาบูเนื้อ ที่คุ้มที่สุด ในโลก เอาจริงๆแต่เคยกินมาเลย อันนี้ไม่ได้อวยนะ เมื่อก่อนชอบเห็นคนเขาบอกว่า ร้านนี้คุ้มที่สุดตั้งแต่เคยกินมา เออ อันนี้คุ้มจริง ๆ จะเป็นร้านไหนเดี๋ยวพาไปดู
ในความรู้สึกเราในความรู้สึกเรา
ในความรู้สึกผมไง คือแบบคุ้มจริงก็ก
เออิ
นชาบูแบบชาบูเนื้อน่ะมาเยอะแล้ว แต่นี่แหละคือที่สุดของที่สุดของที่สุดถ้ามาเชียงใหม่ควรไปจริงๆ คุ้ม คุ้ม คุ้ม
วันนี้แต่งตัวเป็นพี่จอง
คอสเทมที่จอง
คอสเพลย์เป็นพี่จองแต่พี่จอง
อาจจะพอได้แต่หน้าไม่ได้
เดี๋ยวค่อยไปจิ้ม
เอลเซีย ไป
วันที่พี่จองขารถอะไร
รถเวสป้าค่ะวันนี้พี่จองจะพาน้องเออไป กินกาแฟก่อนนะครับ แล้วก็เราก็จะไปต่อกันที่ชาบูเนื้อไม่กินข้าวเช้า ไม่กินข้าวเที่ยง ตั้งใจไปกินร้านนี้เลยถล่มจริงๆเลย เอาให้คุ้มไปกัน
นี่แต่งหน้านิดหน่อยก็พร้อมเดินทางแล้วค่ะวันนี้ก็ใส่ออนเซ็นสปาของเราไป
อีกคันหนึ่ง
อีกคันหนึ่ง คันนี้เตี้ยหน่อยโอ้ยแดดออก
อีกคันหนึ่งยางรั่ว
อีกคันหนึ่งยังรั่วช่วงนี้
เสียแผนเลยแล้วต้องเอารถอีกคันมาใช้
โอ้
ไปแล้วครับ
เย้ นี่ก็ วัดก่อน
เออ อ๋อ
ว้า
ค่ะ
นั่งพักก่อนได้ครับ
ยางรั่ว แล้วก็เลยจอดรถแล้วจึงรถกลับไปเปลี่ยนเอาอีกคันมา
แล้วตอนนี้ยางซ่อมอะไรหรือยังครับ เป็นยูสุ sparkling soda อันนี้ก็จะเป็นชาจีนเป็นชาดอกไม้ครับ
โอ้
แล้วก็อันนี้จะเป็น black lemon tea ครับ หรือว่าถ้าอยากทานเป็นชาจีนแบบใสๆก็ช่วงนี้จะเป็นชาร้อน
ของร้าน
ก็จะมีชาป่วนกาแฟครับ มีเก๊กฮวยแล้วก็มีใบเตย แต่ที่ขายดีสุดก็จะเป็นตัวนี้ครับ
เอาอเมริกาโน่เย็นเลย
เป็นคั่วเข้มใช่ไหมครับ
งั้นพี่เอา อันนี้ดีกว่า
ไม่อันนี้ผมกินเองขอเป็นคั่ว อ่อนแล้วกัน
ถ้าคั่วอ่อนจะเป็นเสิร์ฟละ120 บาท
ได้ครับผม จริงๆถ้าคั่วอ่อนถ้าเป็นเบเกอรี่ เอ้ยวันนี้น่าจะไม่ได้นั่งคู่พี่กบนะ
ว้าว อันนี้เป็นยูสุสักอย่าง
ใช่ จุ้มจิ้ม
เปรี้ยว แล้วก็หอมยูสุ สดชื่นว้าว
เมนูยอดนิยมเลยนะที่จ่องว่า
จบมาเยอะ ของพี่กบเป็นกาแฟอะไรอ่ะ
คั่วกลาง
พวกกา
อเมริกาโน่ธรรมดาเลยแก้วสวยจัง เหมือนรู้งานกันเลยนะดริปจ้า บ้านนี้ <laughs> เย่ บ้านแอน
อันนี้เป็น dirty ค่ะ ตอนนี้ก็นี่เริ่มมีร้านค้ามาตั้งละเตรียม
ตรงนี้คือถนนคนเดินเชียงใหม่จ้ะ
ใช่ ตอนนี้เขากำลังเตรียมร้านกันอยู่รถยังพอวิ่งผ่าเมืองได้อยู่นี่เขาเตรียมของกันเต็มเลย
เพราะไม่งั้นเขาจะปิดทั้งเมือง
ใช่ นี่ ตั้งกันแล้ว แล้วเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ ร้าน ชาบูชาบูแล้วกันย่า นี่อยู่เยื้องกับโรงแรมแชงกรีล่าทางนู้นเนาะนี่ร้าน All About Beef 399สั่งได้ไม่อั้น เนี่ย ไปเราเข้าไปข้างใน
แต่เรามาวันนี้เราไม่ได้จองนะ
เออไม่ได้จอง
ปกติถ้าจะมาควรจองแต่เรามาประมาณบ่าย 3 โมงนิดๆร้านเขาเพิ่งเปิดเขาเปิดบ่าย 3และนี่คือข้าวเช้าของเรา
เราลุ้นกันว่าจะได้กินไหม ไม่ได้จอง
ด้านหลังจะเป็นเครื่องดื่มแล้วก็ à la carte นะคะนี่จะเป็นใบติ๊กค่ะเลือกน้ำซุปได้สองน้ำซุปนะคะสนใจจะรับน้ำซุปอะไรดีคะ
ค่ะ อ๋อเรามีราคาเดียวเลยเนาะคือ399
ใช่ค่ะ
ดี <laughs> โอเคค่ะ
สั่งเลย
สั่งเลยนี่คือครั้งที่สองของเรา
แต่เครื่องดื่มจะไม่รวมในบุฟเฟ่ต์นะคะแต่ว่าจะมีไอศครีมรวมในบุฟเฟ่ต์ค่ะ
ได้ค่ะ
โอเคค่ะ
รับน้ำซุปอะไรดีคะ
ข้าวถั่วละญี่ปุ่นหนึ่งข้าวธรรมดาหนึ่ง ผักกาดขาวหนึ่งนี่หน้าตานะซุปหมาล่ากับซุปไก่กระดูกไก่เข้มข้นเนอะสีขาวกับสีแดง
ฟองเต้าหู้ม้วนเอาไหม
เอาสิ ที่ร้านมีน้ำจิ้ม4แบบนะนี่ไง สุกี้ซีฟู้ด ชาบูงาขาวเออกินอันนี้ อันนี้ กับสุกี้ อยาก เนี่ยวังเราจีเนี่ยของ
สันในสองค่ะ
ค่ะ
อันนี้เป็นเสือร้องไห้หนึ่งนะคะ ใบพายหนึ่งค่ะ น่องซี่โครงหนึ่ง
ค่ะ
ค่
ค่
ค่ะ
ะ
ะเห็นวัวสไลด์ว้าว
อันนี้เป็นใบเวลานะ
ค่ะไปเวลาค่ะ
เดี๋ยวรอนิดไอสักครู่นะคะ
ได้ค่ะ
ค่ะ
คุณลุง ตื่นเต้นเหรอ
กำลังตัดต่อแก้ว งาน โอ้เยี่ยมแล้วมีแต่งานเต็มไปหมดเลย ขอเปิดที่ลิ้นวัวโอ้
ลิ้นเนี่ย
นี่แล้วก็เอาไปจุ่มนี่
สัก5 วิ
แล้วก็ได้แล้ว นี่นะครับ
ค่ะ
น้ำจิ้ม เราเลือกไว้3แบบ
นี่ไงซีอิ๊วดำ
ใช่
สุกี้แล้วก็งาขาวที่บอกกินมา
ใช่ผมเอาซีอิ๊วดำครับ
ใช่ ซีอิ๊วญี่ปุ่นดำเนี่ย
อื
อร่อย เรากินกันต่อ
มเนื้อดีอ่ะ
ใช่
หอมไม่มีกลิ่นสาบเลยดีมาก
ที่ร้านเขาเป็นฮาลาลนะคะไม่มีเครื่องดื่มแอลกอฮอล์เนอะ
แต่เราไม่มีปัญหา
เพราะเราไม่กินเครื่องดื่มแอลกอฮอล์แล้ว อันนี้เป็นน้ำซุปกระดูกไก่เข้มข้นนะน้ำซุปจะเป็นสีขาว รสชาติกลมกล่อมมากเลย ก็อย่างที่บอกที่ร้านนี้เป็นฮาลาลเนาะก็จะเป็นเนื้อวัว แล้วก็ไม่มีเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะจ๊ะ
ร้อนเนอะ
แล้วก็ที่อร่อย ยัง ตักไอติมให้หน่อย เต้นด้วยเหรอ โอ้โหชาเขียวก้อนเบ้อเร่อเบ้อเร่อ
ใช่
เย็นอร่อย จ้ะ ก็วันนี้ก็พาทุกคนมากินข้าวด้วยกันเนาะ เย็น <laughs> แล้วเจอกันใหม่
คลิปหน้า
คลิปหน้าโอ้ย
ร้านไหนยังไงตามมา
ตามมาเย้
เย้ หมด 17.15 แล้วดูนี่
เรากินเป๊ะพอดี
เป๊ะ ใช้เวลาคุ้มค่ามาก
จ้ะ
Mission complete กลับบ้าน ดูพี่จองพี่คันแล่นต่อ ไปละ Toxic toxic แต่ไม่เป็น toxic toxic.